พี่เปียกโชว์พี่เปียกโชว์ใหม่นิดนึงได้ไหมคะว่า ว่าว่าถือยังไง
ครับ ก็คือถ้าไม่มี top plate นะครับ เวลาเราเวลาเราไปล้างนะครับ หรือว่าย้ายไปย้ายมานะครับ เราสามารถที่จะไปเทได้นะครับ มือหนึ่งก็จะจับที่หูด้านบนนะครับ จับที่ top plate ด้านบนนะประกบแบบนี้นะครับกันมันร่วงเนาะแล้วก็อีกมือหนึ่งจับที่ฐานด้านล่างนะสำหรับที่จะเทล้างได้ครับแบบนี้จะสะดวกนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็เติมน้ำเราจะเติมไปสองลิตรนะครับ
เดี๋ยวเรา ก็คืออันนี้เราเติมน้ำเพื่อที่จะสมมุติว่าให้มันเป็นมีเดียเนาะโอเคค่ะสองลิตรก็น่าจะพอค่ะพี่เปียกโอเคพี่จะเอาเป็นฝั่งไหนไหมคะไอ้คอนเดนเซอร์
เสื้อน่าจะต้องย้ายฝั่ง
น่าจะต้องอยู่ฝั่งขวาไหมคอนเดนเซอร์
แต่ว่าทีนี้ไอตัวน้ำเช็คน้ำในต้องหันเข้าด้านนี้นะครับ
นะคะอ่ะทีนี้หนึ่งอย่างนะคะก็คือเราเห็นน้ำตัวนี้ไหมคะ น้ำเข้ากับน้ำออกตัวนี้นะคะเอ่ออ่ะพี่เปียก
ครับ
เอ่อแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็คือตัวนี้เป็นนะครับส่วนที่นะครับแจ็คเก็ตนะครับของเราจะจะสวมเข้ากับตัว unit control นะครับเพื่อที่จะนำน้ำจาก unit control เข้าตัวแจ็คเก็ตนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูด้านข้างกันตรงนี้นะคะ ก็คือจะเห็นว่าจะมีตัวนี้เนี่ยที่เรียกว่าเป็นเทอร์โมสแตทนะคะแล้วก็จะมีเอ่อเรียกอะไรเป็นเป็นเทอร์โมสแตทแล้วก็จะมีลูกศรนะคะชี้เข้าแล้วก็แล้วก็ชี้ออกนะคะก็คืออันนี้ก็คือน้ำเข้าเทอร์โมสแตทนะคะใช่ไหม
เชี่ยว ครับ
แล้วก็น้ำออกจากเทอร์โมสแตทนะคะอ่ะทีนี้
ครับ
ก็
ในส่วนนี้เราสามารถนะครับถอดออกได้นะครับ
ค่ะ
น้ำที่ออกจากตัว unit control นะครับแล้วก็สวมเข้ากับด้าน in ของแจ็คเก็ตที่ไปครับที่จะเข้าสู่แจ็คเก็ตนะครับครับส่วนด้านที่ออกจากนะครับตัวแจ็คเก็ตนะครับเราก็สวมเข้ากับด้าน in ของ unit control นะครับแบบนี้นะครับ ดันเข้าไปก็จะล็อกกันอัตโนมัติเลยนะครับ
ก็คือตรงนี้นะคะก็คือ
ครับ
เข้ากับออกนะ ไม่ต้องถามตัวเองนะว่าเข้าอันไหนออกอันไหน ถ้าลูกศรอยู่ที่ไหนคือเข้าตัวนั้น นะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ออกจากตัวนี้ แต่ถ้าเขาเข้าตัวนี้ก็คือให้รู้ว่าเข้าตัวนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าเป็นยังไงอยู่ที่ไหนเป็นตรงนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต่อตัวแจ็คเก็ต เรียบร้อย นะคะ ทีนี้ถัดไป นะคะ ถัดไปเดี๋ยวพี่เปียกจะ
คอนคอนเดนเซอร์
โชว์การ ต่อคอนเดนเซอร์นะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า position ของคอนเดนเซอร์เนี้ยสำคัญว่าเราจะเบี่ยงมันไว้อยู่ทางด้านไหนนะคะ ทีนี้คอนเดนเซอร์ที่จะต่อนะคะก็คือจะต่อเข้ากับด้านข้างตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคอนเดนเซอร์สองสายนะคะ อย่างที่บอกว่า ถ้าจะเข้าคอนเดนเซอร์คือเข้าจากข้างล่างถูกไหมคะ เพราะนั้นต่อจากตัว Unit Control ทีนี้ตัว Unit Control นะคะ จะมีตรงนี้นะคะ ที่เรียกว่าเป็น exhausted cooler ลุกขึ้นมาดูได้นะคะ ถ้าอยากเห็นลุกขึ้นมาดูได้ exhausted cooler ก็จะมีเข้าและมีออกเหมือนกัน นะคะ ทีนี้ออกจาก exhausted cooler จะไปเข้า condenser อ่ะ
ก็สวมเข้าไปนะครับ
ค่ะก็สวม นะคะ สวมเข้าไป ก็จะเห็นว่าสายนี้ นะคะ ก็จะไปเข้ากับ คอนเดนเซอร์ด้านล่างนะคะ เดินได้นะคะ อ้อมไปข้างหลังอะไรก็ได้นะคะ
ก็คือเวลาเอาเข้าเนี่ยครับก็คือดันเข้าไปเฉยๆนะทีนี้ถ้าเราจะถอดก็แค่ดึงดึงตัวล็อกเนี่ยถอยมาด้านหลังนะครับมันก็จะหลุดออกมานะครับเดี๋ยวนี้มันก็ดึงออกนะครับ
อ่า
เวลาสวมในดันเฉยๆก็พอ มันก็จะล็อกเองนะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จัก เรื่องข้อต่อต่างๆด้วยจะใส่ออกยังไงนะคะ ถัดไปก็คือออกจากคอนเดนเซอร์ก็คือด้านบน นะคะ พี่เขาก็จะเสียบเข้ากับ
อันนี้ก็เสียบเข้าไปเฉยๆนะมันก็จะล็อกเองนะครับ แบบนี้ครับ
โอเคนะคะ
เวลาจะปลดออกก็ดัน ดันตัวนี้ถอยไปด้านหลังเหมือนกันนะครับก็จะแล้วก็ดึงก็ออก ครับอย่างนี้นะครับจะคล้ายๆกันเนาะย้อนย้อนหลัง
โอเค
โอเค
โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คอนเดนเซอร์เสร็จแล้วนะคะ อย่างหนึ่งที่อาจารย์พูดถึง exhaust gas ก็คือตัวนี้ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาทำ fermentation เนี่ยบางทีมันมีที่เขาเรียกว่าเป็น aerosol นะคะ มันก็คือเป็นละอองเล็กๆเนาะ แต่พอมันผ่านคอนเดนเซอร์ตรงนี้ไปมันอาจจะไปทำให้ตรงนี้ชื้น หรือเปียก เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่จะต้องเช็ค ว่ามันบล็อกหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันตันหรือยัง ตรงนี้ต้องระวัง ใช้ซ้ำได้ไหมใช้ซ้ำได้ แค่ว่าต้องเช็คว่ามันยังทำงานอยู่นะคะ โอเค ค่ะ พี่เปียกต่อเลยค่ะ
ตัวนี้ไม่ควรจะยาวมากนะครับ เพราะว่าถ้ายาวมากแล้วเนี่ย มันก็จะมีน้ำหนัก
แล้วมันก็จะหักค่ะ
ของ จะหัก
มันจะหักแบบนี้ค่ะ
ครับ
นะคะ จริงๆคือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยาวมากนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ ถัดไปจะให้พี่เปียก ต่อ Level Probe ก่อนนะคะ Level Probe ตัวนี้เรามีต่อเอาไว้อยู่แล้วจากเมื่อตะกี้ เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เปียกจะต่อให้ดูสาย Level Probe นะคะ อย่าลืมว่าเป็นสายที่ เป็น electrical connection นะคะ เป็น electrical connection แบบนี้ โอเคค่ะ เพราะนั้นก็คือด้านหนึ่งเสียบตรงนี้นะคะ เดี๋ยว ด้านหนึ่ง อ่ะ อ่ะก็เสียบเข้ากับ level probe นะคะ แล้วปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านบนตรงนี้จะเห็นว่ามี หลายอย่างนะคะ ทั้ง pH foam level พี โอ ทู temp นะคะ เสียบตรงไหนคะ
ครับถ้าก็คือเลือกได้นะว่าจะใช้เป็นสำหรับเป็น temp probe หรือว่า level นะครับ ถ้าเราเลือก level แล้วก็ ครับ
อ่า เลือก level นี้คือสำหรับกรณีไหนคะ
กรณีที่เราต้องการที่จะดึงมา media ออกจากถัง ถ้าสมมติว่าตัวน้ำหมักนะครับมันมันล้นขึ้นมาจนชนกับตัว probe นะครับ มันก็จะสั่งให้ปั๊มเนี่ยนะครับ ดึงน้ำหมักนะครับที่อยู่ในถังนี้ออกไปนะครับ
อ่า ตรงนั้นก็จะเป็นประโยชน์กับตอนที่เราทำ continuous culture นะคะ เพราะว่า continuous culture เราก็คือต้องการที่จะ maintain level ใน fermenter ใช่ไหมคะ แต่ ถ้าเราต้องทำแบบนั้นเราก็คือเสียบที่ level นะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ control foam ไม่ให้โฟมเกินนะคะ เราก็เปลี่ยนไปเสียบที่ เปลี่ยนไปเสียบที่โฟม นะคะ พอไปเสียบที่โฟมปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าโฟมขึ้นไปแตะ เลเวลเมื่อไหร่ มันจะทำให้ปั๊มทำงานเหมือนกันนะคะ ให้ปั๊มทำงานเหมือนกัน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูการต่อ pH probe นะคะ นะ pH probe ก็คือเป็น ตัวนี้ นะคะ
ถอดหัวออกก่อนเนาะถอดแคปออกก่อน ถ้าจะให้ดีนะครับให้เรานะครับถอด นะครับฝาปิดด้านบนออกนะครับ แล้วก็ สวมกับแจ็คนะครับของตัว สายสัญญาณก่อนนะครับนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราถ้าเราไป เสียบตัวโพรบเชื่อมกับตัว unit control แล้วค่อยมาสวมเนี่ยนะครับมันจะ ทำให้สวมลำบากนะครับมันจะหมุนยากเพราะเราเราสวมกับ ตัวโพรบก่อนครับ
เพราะฉะนั้นอย่างในกรณีของเราที่เราจะไม่ได้ autoclave ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย เราจะ calibrate แล้วก็ค่อย surface sterilize แล้วก็ใส่เนาะ โอเคค่ะ พี่เปียกใส่ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไร
แล้วก็หมุนเข้าไปครับ
โอเค ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ ขัน น้ำหมุน ก็แค่ระวังอย่าให้สายสัญญาณมันไป
โอเคนะครับขันให้แน่นด้วยมืออย่าใช้ประแจขันอีกนะครับอ่าถ้าท่าน
โอเค โอเค
เห็นว่าแน่นเกินไปเดี๋ยวผมอาจจะแตกด้วยถ้าใช้ประแจนะไม่ต้องนะครับเอาแค่มือหมุนธรรมดาก็พอนะครับ
โอเคทีนี้อยากจะให้ดูปลายของเขานิดนึงนะคะปลายของเขาเป็นแบบไหน ถึงแม้ว่าข้างบนจะบอกว่าเป็นอะไรเราก็ควรที่จะเช็คก่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะคะว่ามันข้างบนนะคะก็จะเป็นมีส่วนที่เรียกว่า พี เอช ขอดึงอันนี้ออกก่อนเนาะจะได้เห็น นะคะโอเคค่ะ ก็เสียบเข้าไปตรงๆนะคะ เดี๋ยวนี้ดึงออกเพื่อให้เห็นเฉยๆนะคะ โอเคอันนี้ก็เสร็จสิ้นกับการใส่ พี เอช probe เนาะ ถัดไปก็จะเป็นการใส่ ดี โอ probe นะคะ
ผมก็เหมือนกันนะครับก็คือ เราสวมตัวสายสัญญาณนะครับกับตัวหัวของ ดีโอก่อนนะครับ
ก็คืออย่างที่พี่เปียกอธิบายก่อนหน้านี้เนาะว่าดูคลิกให้ดีๆอันนี้ก็คือคลิก นะคะเราจะไม่เราจะไม่เคลบสายสัญญาณเนาะเพราะฉะนั้นเราถอดสายสัญญาณออกก่อนดีกว่าเด็กเขาจะไม่มีสายสัญญาณออกมาจากจาก
อ๋อ
autoclave
ครับ
เราจะไม่เคลบนะคะเพราะฉะนั้นก็คือนั่นนะ
สวมเข้าไปก่อนนะครับตั้งให้ตรงนะครับ เดี๋ยวเราขันน็อตเข้าไปนะครับมันจะพอดีเลยนะ
แล้วก็ขันน็อตนะคะ
ขันให้แน่นด้วยมือนะ
ตึงมือ
นะครับอย่าใช้ประแจขัน
นะคะตึงมือ
โอเคพอ
โอเค ทีนี้เวลาใส่สายสัญญาณค่ะ
สายสัญญาณตัวนี้
ก็ต้องระวัง <laughs> นึกออกไหมคะ
ครับ
ก็ต้องดูให้ดีๆถ้าตรงนี้ดูไม่ชัดจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งจะไปดูอะไรยังไงก็ นะ
มันอาจจะติดตั้งยากกว่าตอนที่เรามองเห็นนะครับเนาะ โอเคครับ
โอเค ทีนี้สายสัญญาณนะคะก็ ดูลักษณะ ปลายของเขานะคะว่า มันจะไปเสียบที่รูไหนเนาะทีนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ เพราะว่าคุณก็จะเห็นตรงนี้นะคะนี่ก็ ถ้าสังเกตก่อนคุณก็จะได้ไม่หมุนมั่ว ว่าจะเอาอะไรเป็นเป็นยังไงตรงไหนค่ะพี่เปียกเชิญเลยค่ะ
เห็นว่าเขี้ยวของสัญญาณจะมีสองเขี้ยวบนกับสามเขี้ยวล่างนะครับครับ เราจะเห็นว่าด้านเต้ารับเนี่ยนะครับมันจะเป็นสามเขี้ยวล่าง
เดี๋ยวนะคะอ่ะอันนี้เป็น หน้าตาของตรงนี้นะคะแล้วก็ มันก็จะมีเขี้ยวที่ complement กันนะคะ
เที่ยวล่าง
เพราะฉะนั้นก็คือเวลาเสียบก็ดู รอแป๊บนึงค่ะ อ่ะนะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเสียบ พี เอช ไปแล้วนะคะ แล้วก็เสียบ level control ว่าจะให้เป็นโฟมหรือจะให้เป็น level ไปแล้วนะคะ อย่างอันนี้ก็คือให้เป็น foam control นะคะ แล้วก็เสียบ พี โอ ทู ไปแล้วนะคะ เหลือ temp นะคะ temperature probe นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ temp probe
มันโผล่ไปไหน
อ่า temp probe เรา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 ใส่ไปแล้วเนาะใน pocket นะคะ ใน pocket ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเอาสายสัญญาณออกมาเพื่อที่จะเสียบนะคะ ลักษณะก็จะเดี๋ยวนะคะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันกับ พี เอช เราก็ดูให้ดีๆนะคะ ว่าเราจะเสียบยังไงนะคะ ก็เสียบ temp ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ครบที่เข้าเครื่องนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้ทำคือ
มอเตอร์
มอเตอร์นะคะ พี่เปียกโชว์มอเตอร์นิดนึงนะคะ มอเตอร์ตัวนี้จะค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็เขาจะต่อเข้ากับเครื่องอยู่แล้วนะคะเขาต่อเข้ากับเครื่องอยู่แล้ว ตัวนี้ค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็ด้านในของเขาก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวขอถ่าย เพราะนั้นด้านในของเขาจะเป็นคล้ายๆกันนะคะ ถ้านักศึกษาดูก็จะเห็นว่าเขาก็จะเป็นช่องๆเหมือนกับของเหมือนกับของ บี อี เอ็ม นะคะ เขาจะเป็นช่องๆเหมือนกับของ บี อี เอ็ม แล้วก็ตอนใส่นะคะ ให้สังเกตว่าของยี่ห้อนี้จะมีรูนะคะ จะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบนนี้นะคะ บน top plate ตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวขึ้นมาตรงนี้เหมือนกัน
เขี้ยว
นั่นหมายความว่าก็คือจะต้องอะไรรูที่ว่านี้กับเขี้ยวนะคะ เป็นไกด์ว่าว่าเป็นยังไง นี่อย่างหนึ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือไอ้ตัวนี้มันหมุนได้เนาะ แล้วก็คือมันอาจจะต้องขยับขยับเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะให้มันลงนะคะ โอเคค่ะ
ครับก็สวมลงไปนะครับ
นะคะ ก็อย่าลืมอะไรเขี้ยวกับไอ้ตัวนั้นให้ดีๆนะคะ เขี้ยวกับตัวรูที่อยู่บนมอเตอร์นะคะ ถ้าใส่ถูก <laughs> นะคะ มันจะลงไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าไม่ถูกมันก็จะลงยากค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอความยากลำบากตรงนั้น อย่าฝืนนะคะ ให้ลองใหม่ นะคะ โอเค นะงั้น fermenter เนี้ยมันมีสายยางที่ต่อต่อเอาน้ำเข้าออกจาก water bath ที่อยู่ข้างหลังนู้นนะคะ อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราจะ operate เราก็ make sure ว่า water bath ทำงาน นะคะ แล้วก็วาล์ว water bath เปิดนะคะ แล้วก็เริ่มทำงานเนาะ ทีนี้สังเกตนะคะว่าระดับเวลาเราบอกว่าจะใช้เท่าไหร่ก็คือ minimum ก็คือให้ minimum ก็คือให้ probe ทุกอย่างเนี่ยอยู่ใต้อยู่ใต้ของเหลวอะค่ะ เอางี้ดีกว่านะคะ ถ้าถ้าเอาง่ายๆเนาะ ทีนี้เดี๋ยวถัดไปพี่เขาจะโชว์วิธีการเปิดนะคะ เปิดแล้วก็ operate อะไรต่างๆของของระบบ fermenter B-Braun นะคะ หลักๆ fermenter B-Braun ก็จะมี main นะคะ main ตัวนี้ก็คือ main switch เนาะ แล้วก็มีปรับแอร์ได้
โอ้โห
นะคะ แล้วก็มีปั๊ม ตางๆนะคะ
อันให่ญ่เลย
ที่สามารถตั้งเป็น manual หรือ auto ได้นะคะ อย่างอันนี้เป็นปั๊ม anti foam ก็ต้องสังเกตนะคะ เวลาปั๊มนั้นเราก็ต้องสังเกตว่าจะใส่ สายยางตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็คุม พี เอช ก็จะมีกรดด่างก็ตามนั้น นะคะ โอเค แล้วก็ด้านบนก็จะมี display กับ เป็น number numbering tag นะคะ โอเคค่ะ นี้เวลาจะใช้งานอย่างแรกของเครื่องนี้ก็คือ
ครับก็คือ ระบบระบบไฟนะครับ ระบบไฟ อันนี้เราจะต้องใช้นะครับอย่างน้อยก็คือใช้ stabilizer นะครับนะครับในการที่จะจ่ายไฟให้เข้ากับเครื่องมือของเรานะครับ ซึ่ง ใช้ stabilizer เนี่ยมีข้อดีคือป้องกัน แรงดันของไฟนะครับ มันกระชากเนาะเวลาที่กระแสไฟไม่สม่ำเสมอเนี่ยนะครับมันอาจจะ ทำให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในเครื่องเนี่ยนะเสียหายได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวนะครับ
ค่ะ
stabilizer นะครับที่มีกำลังเพียงพอที่จะป้อนไฟ
ตัวนี้ใช้
เข้า
อันนู้นใช่ไหมคะหรือใช้อันนี้
ใช้ ใช้อันนี้ stabilizer อันนี้ ยู พี เอส ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ จริงๆ stabilizer ก็พอ
ครับ
นะคะ โอเคเพราะนั้นก่อนใช้งานก็คือเปิด
ครับ
stabilizer ก่อน
ครับ
เอาเลยค่ะ
ก็เปิดคัทเอาท์ขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรากดปุ่ม reset นะครับ เพื่อที่จะให้จ่ายไฟเข้าระบบนะครับ ครับแล้วก็ ไฟก็จะเข้านะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นแต่ละเครื่องนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่เครื่องในห้องนี้ทุกเครื่องก็คือจะต่อกับ stabilizer อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืม ก่อนเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ข้างหลังตรงนั้นก็ไปเช็คว่าวาล์วน้ำโอเค แล้วก็มาเปิดเครื่องได้เลยค่ะ
ครับ ครับเสร็จแล้วเราก็เปิดตัว นะครับ main switch นะครับของตัว เครื่องนะครับ
โอเคพอเปิด main switch ปุ๊บ
main switch นี่มีตำแหน่งนะครับ เราจะเห็นว่าจะมี เขียนเป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับอ่าศูนย์นี่ก็คือ off นะครับหนึ่งก็คือเปิดนะครับ ครับต้องหมุนให้ถูกด้านนะอย่าอย่าไปฝืนนะครับ ถ้าหมุนผิดด้านเดี๋ยวตัวสวิตช์นี้จะหักนะครับ
นะคะเพราะนั้นก็คือหลังจากนั้นนะคะ หน้าจอเขาก็จะมีการ แสดงผลอะไรยังไงไปนะคะพอเรียบร้อยแล้วนะคะจริงไปก็คือแค่จะขึ้นตัวที่อ่านเท่านั้นเองค่ะ นะคะทีนี้ จริงๆแล้วตอนที่จะเปิดเครื่องนะคะเราเปิดตรงนี้ก่อนได้เลยหรือไม่ก็คือถ้าเราอยากจะ make sure ว่าเราไม่ลืมนะคะแล้วเราใช้อากาศ แล้วเราใช้ต้องคุมอุณหภูมินะคะเราควรที่จะต้องไปเปิด air pump กับ cooling bar ก่อนนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพาเดี๋ยวจะพาดู cooling bar ก่อนก็แล้วกันนะคะ air pump เดี๋ยวค่อยเปิดตอนที่ตอนที่นั่นนะคะโอเค เป็น cooling bar นี้อยู่ด้านหลังจริงๆก็ไม่มีอะไรแฟนซี นะคะไม่มีอะไรแฟนซี cooling bar ก็ power on เลยค่ะ
ครับ cooling bar นี้ต่ออย่าต่อกับ stabilizer นะครับ เพราะมันอาจจะกินไฟเยอะนะครับ เราเราต่อเข้ากับไฟที่ผนังของห้องโดยตรงนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับสวิตช์จะมีสวิตช์ ตัวที่เป็น cooling นะครับ ระบบทำความเย็นนะครับ แล้วก็สวิตช์ของปั๊มสำหรับอัดเพิ่มแรงดันน้ำเข้าสู่ตัว unit control นะ เราเปิดทั้งสองตัวนะครับ ส่วนส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น อุณหภูมิที่เราต้องการนะ สามารถปรับได้นะครับ ครับ เปิดทีละตัวครับ พร้อมกัน
โอเค ค่ะทีนี้มาดู ทีนี้มาดูการ หน้าจอนะคะ หน้าจอของเขาเนี้ย เนาะมันก็จะแสดงผลนะคะหน้าจอแรกที่เห็นจะเป็นหน้าจอแสดงผลก็คือเป็นหน้าจอแสดงผลอุณหภูมิว่าเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ นะคะ stirrer ว่าตอนนี้หมุนเท่าไหร่นะคะ พี เอช อ่านค่าได้เท่าไหร่ พี โอ ทู ตอนนี้อ่านค่าได้เท่าไหร่ นะคะ ที่สำคัญที่เราเห็นอีกก็คือปุ่มด้านล่างนี้ นะก็จะเป็น process value ก็คือแสดงว่าตอนนี้เนี่ย แต่ละค่าอ่านค่าได้เท่าไหร่นะคะ calibration ก็ใช้สำหรับตอน calibrate นะคะ
ตัวนี้ก็คือจะกดซ้ำเข้าไปมันก็จะ ขยับไปที่ตัวอื่น
ตัวอื่น
ครับ สมมติว่ากดกดครั้งแรกจะเป็นพี
กดครั้งแรกจะเป็นพี
เอช
เอช
ครั้งที่สองก็จะเป็นออกซิเจน
ครั้งที่สองเป็นออกซิเจนโอเคค่ะ
ครั้งที่สามก็จะเป็นกรดด่าง ครับ ถัดไปนะอันนี้ด่านครับ เสร็จแล้วก็ anti-foam นะครับตัวหมายถึงปั๊ม ครับ calibrate ปั๊มนะครับ anti-foam
ก็คือกดวนไป
ครับเลเวลนะครับ
พอหมดแล้วมันก็จะวนกลับมาที่เดิม
กลับไปที่จุดเดิม
โอเค ค่ะ นี่ control loop แล้วคะ
Control Loop นี่จะเป็นสำหรับที่จะเลือกว่าจะ เอ่อเปิดระบบควบคุมตัวตัวไหนบ้างอ่าอย่างตอนแรกเป็นควบคุม
ตัวไหนบ้าง
pH เอ่อควบคุมอุณหภูมินะครับกดครั้งที่สองก็จะเป็นควบคุมอัตราการกวนนะครับ ครั้งที่สามเป็นการควบคุม pH นะครับ ก็วนไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ครั้งที่สี่ก็ออกซิเจนครับ
อ่า โอเคเพราะ
แล้วก็วนกลับมาที่เดิม
เพราะนั้นก็คือ maintenance เราไม่ได้ใช้
ครับไม่ได้ใช้
นะเพราะนั้นหลักๆสามอันก็คือถ้ากดกลับมา process value ก็มาดูว่ามันอ่านเท่าไหร่นะคะ ถ้าจะ calibration กดวนก็ calibration แต่ละอย่าง control loop ก็คือดูว่าจะ control
ตัวไหนบ้าง
parameter ไหนนะคะ แล้วก็กดขึ้นลงก็ cursor ก็จะเปลี่ยนไป นะคะ ทีนี้เรากลับมาที่ process value เนาะ โอเค หลักๆคือตรงนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ได้คุม pH ไม่ได้คุม ดี โอ ส่วนใหญ่เราจะคุม อุณหภูมิ ใช่ไหมคะ กับอาจจะมีการตั้งค่า stirrer ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่เปียกจะทำให้ดูว่า สมมุติว่าตอนนี้อุณหภูมิเราอ่านได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่จุดแปด องศาเซลเซียส สมมุติว่าเราจะคุมอุณหภูมิของเราที่ สามสิบ องศาเซลเซียส นะคะ สิ่งที่พี่เปียกพี่เปียกลองทำให้ดูเลยค่ะ ถ้าคุมอุณหภูมิที่
ครับ
สามสิบ องศาเซลเซียส ก็กดไปที่
ไปที่ Control Loop นะครับ
ไปที่ Control Loop
จะขึ้นคำว่า
นะคะ
temp เราจะ
อันแรกก็คือจะขึ้นคำว่า
สถานะควบคุมอุณหภูมินะครับ
temp
อันที่สองก็คือบรรทัดที่สองก็คือจะเป็น set point นะฮะเพราะเราสามารถที่จะเลือก set point นะฮะก็คือเลือก ค่าที่เราต้องการได้ในการ control สมมติว่าเราต้องการ
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้เนี่ย มันอ่านเป็น ยี่สิบสี่จุดแปด
ครับ
เราต้องการที่จะเป็น set point ที่ สามสิบ แต่มันเขียนไว้ว่าเป็น สามสิบเจ็ด นะคะ จะต้องทำยังไงคะ
ครับก็คือเราก็คีย์เข้าไปนะครับ ก็คือมันจะมีตัวเลขสามตัวเนาะเพราะเราก็คีย์เป็นศูนย์ สาม ศูนย์นะครับ
อ่ะกดเลยค่ะ
ศูนย์ สาม ศูนย์แล้วก็ enter นะครับ
โอเคค่ะ พอกด enter แล้วก็
ครับเขาเขาก็จะ
cursor จะเลื่อนลงมาเอง
ครับ cursor จะเลื่อนมาที่ตำแหน่งที่สามเอ่อ แถวที่สามอ่าขึ้นเป็นโหมดนะครับโหมดก็จะมีสองโหมดมีโหมด off กับโหมด auto นะครับโหมด off นี่คือเครื่องจะยังไม่ทำงานยังยังไม่ควบคุมอุณหภูมิให้เรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการให้มันควบคุมเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนโหมดจาก off เป็น auto นะครับโดยใช้
อ๋อ ค่ะอ่ะเปลี่ยนยังไงคะ
ปุ่ม alternate ตัวนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนสลับกันนะครับลองกดดูนะครับมันขึ้นเป็น auto นะครับ กดอีกครั้งก็จะเป็น off นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเราจะเลือกตัวไหนเราจะเลือกเป็น auto ให้มันทำงานตามที่เราต้องการ ก็กด enter เข้าไปนะครับ มันก็จะรับคำสั่ง นะครับแบบนี้คือ
อันนี้ก็คือเรียบร้อย
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ
ครับ
น้ำก็จะเริ่ม ทำก็คือมันก็จะเริ่มวน
น้ำก็จะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือข้างในเครื่องมันก็น้ำผ่านข้างในเครื่องนะคะ น้ำผ่านเข้าข้างในเครื่องมีฮีเตอร์ในเครื่อง นะคะ มันก็จะใช้การ control อุณหภูมิของน้ำที่แจ็คเก็ตเพื่อที่จะให้อุณหภูมิข้างในเป็น สามสิบ องศา
เห็นว่าน้ำเริ่มเคลื่อนไหวนะครับเห็นไหม
นะคะ
สังเกตดูตะกอนของ มันเริ่มวิ่งแล้วยังมีการไหลเวียนของน้ำอยู่ข้างใน
ค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น temp นะคะ ทีนี้การตั้งค่าถัดไปที่เราจะดูกันก็คือ อาร์ พี เอ็ม นะคะ สมมุติว่าอ่ะกดไปที่ ถ้าเราไปดูที่ process value ตอนนี้นะคะ จะเห็นว่า อาร์ พี เอ็ม เนี้ยยังเป็นศูนย์อยู่ นะคะ เดี๋ยวเราจะลองตั้ง อาร์ พี เอ็ม ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เราก็ไปที่ control loop นะคะ
Control
กดครั้งที่หนึ่งเป็น temp กดครั้งที่สองเป็น
เป็น
stirrer ข้างบนก็จะเป็นค่า เนาะ อันที่สองก็เป็น
set point
set point นะคะ ซึ่ง set point ตอนนี้เขาตั้งอยู่ที่ ห้าร้อย นะคะ แล้วก็คือตอนนี้ยัง off อยู่ นะ เพราะนั้นเราต้องการเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เราก็กด ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์
ห้าศูนย์ enter
Enter
นะคะ ก็จะมาบรรทัดถัดไป แล้วทีนี้ก็กด
Alternate
alter นะคะ เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็น auto
จาก auto นะคะ อ่ะกด
แล้วก็ Enter
พอกดปุ๊บนะคะ จะเริ่มเห็นว่า stirrer เริ่ม เริ่มทำงาน นะคะ พอ stirrer เริ่มทำงานเรามาดูนะคะ เขาจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไปที่ process value นะคะ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ stirrer อ่านแล้วที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆอุณหภูมิก็จะเพิ่มเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาทำพวกนี้นะคะ อย่างแรกที่จะแนะนำเลยก็คือจัดการเรื่องอุณหภูมิก่อน เพราะว่าอุณหภูมิเนี้ยมันจะใช้เวลานานนะคะ ในการที่จะในการที่จะให้ถึงอุณหภูมิที่เราต้องการ นะคะ ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งนะคะที่ เมื่อกี้อาจจะข้ามไปก็คือ สวิตช์ที่เห็นว่า fill thermostat fill thermostat นี้คือทำเพื่อ fill อะไรนะคะพี่เปียก
Fill thermostat ก็คือเป็นการ ไล่อากาศที่ขังอยู่ในตัว boiler นะครับ ตัว boiler นี้ถ้าสมมติว่ามันมีอากาศขังอยู่มาก มันก็ไม่สามารถแลกเปลี่ยน อุณหภูมิกับน้ำที่จะเข้าสู่ตัว vessel ได้ดีนะครับทำให้สุดท้ายแล้วก็
อืม
ตัวฮีเตอร์ก็จะเสียหายมันก็จะไหม้นะครับเพราะ
ค่ะ ก็คือสรุปแล้วปุ่ม fill thermostat เนี้ยจะต้องทำ นะคะ ในช่วงที่ จะเตอต่อแจ็คเก็ต ก็คือจะต้องต่อแจ็คเก็ตด้านล่างก่อน นะคะ โดยที่ข้างบนเนี้ยยังไม่ต่อแต่ว่ามีบีกเกอร์หรืออะไรมารองเอาไว้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม fill thermostat เพื่อที่จะเปิดให้น้ำนะคะ
อากาศ
มันเข้าไปใน heat exchanger ข้างในค่ะ เข้าเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้ตัวแท่งให้ความร้อนมันให้ความร้อนกับอากาศนะคะเพราะมันจะเสียมันมันอาจจะเกิดความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นก็คือให้มันเต็มไปด้วยน้ำก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือพอเปิด fill thermostat ปุ๊บ น้ำมันก็คือจะไหลผ่านผ่านผ่านเครื่องนะคะ แล้วก็ไหลผ่านตรงนี้นะคะ มา fill jacket แล้วก็ แล้วก็ออกจากตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นพอมันมีน้ำออกมาจากตรงนี้
ครับ
เราก็
กด
กดหยุดนะคะ
ลง
อันนี้ไม่กดได้เลยไหม
ครับตอนนี้ก็กดได้ครับ
ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือกด
ครับ
fill thermostat เนี่ยมันจะกดเปิด มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สวิตช์แบบนี้ค่ะ สวิตช์แบบ ปล่อยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือกดปุ๊บนะคะน้ำไหลออกจากข้างบนเมื่อไหร่ นะคะ ก็หยุด นะคะ เราก็ต่อ นะคะ แล้วก็ค่อยต่อตรงนี้นะคะ เพื่อ make sure ว่า เทอร์โมสแตทข้างใน เครื่องจะมีน้ำอยู่เนาะโอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การตั้งค่าโดยทั่วๆไปของ ของเอ่อของเครื่องนี้ นะคะ ซึ่งเดี๋ยว วันนี้เราอาจจะทันแค่เครื่องนี้เนาะ เดี๋ยวกลับมาหลังปีใหม่เราค่อยไปดูเครื่อง บี อี เอ็ม กับที่เหลือนะคะ แต่วันนี้เรายังมีเวลาพอที่จะ calibrate นะคะ ที่จะ calibrate พี เอช กับ ดี โอ เนาะ